อันนี้ก็คือ102ถึง109ครับผม นิ่มๆขอนิ่มๆมา นิ่มๆสวยๆมาโอ้โหแหลกค้างด้วยเป็นฝรั่งเศสครับ CD อะไรก็ได้มาที ตัวอะไรก็ได้ มาครับ และ Elastic Shop ร้านเติมเกมมือถือออนไลน์ราคาถูกเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงและร้านนี้ยังสามารถเติมได้ทั้ง UID และ ID Pass และยังมีเกมอื่นอีกมากมายให้ท่านผู้ชมได้เลือกเติมสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปทางเพจ Elastic Shop หรือแอดไลน์ Elastic Shop ได้เลยนะครับผมและสามารถเติมได้ทั้ง Android และ iOS นะครับผมการเติมต้องรอคิวสักครู่นะครับและต้องเป็นบัญชีของบริษัทเท่านั้นนะครับผมสำหรับใครที่สนใจไปเติมกันเลยครับผม Let's go โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม fc mobile นะครับแล้วเราก็มาอยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับหลังจากที่อัปเดตไปกว่า 5 ชั่วโมงนะฮะเราก็รอมาแล้วไม่ได้อัดคลิปเลยครับเลยมาลงวันนี้แทนก็คือวัน ศุกร์นั่นเองโอ้ยนึกว่าเราวันเสาร์วันนี้วันอะไร วันศุกร์นะฮะโอเคครับผมมา ก็จะมาเปิดแพ็คเยอะพอสมควรนะครับหลังจากที่แรงลี่แล้วก็แรงได้อัปเดตมาเป็นระบบใหม่นะครับเราก็จะมาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยจะได้ตัวอะไรแล้วก็จะได้เสริมทัพหรือเปล่านะครับผมอย่างที่รู้ๆเนี่ยก็คือลูก้าโมดิตมานะครับเราก็จะแลกโมดิตอีกหนึ่งตัวมาเข้าทีมก็คือ CM 108นะครับผมหลังจากที่ผมได้ไปดูข้อมูลมานะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มาเราจะมาดูรายละเอียดต่างๆนะครับที่เข้ามาก่อนนะครับอันดับแรก มาครับตรงนี้ก็จะเป็นดวลต่อตัวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นการเล่นแบบใหม่นะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าเล่นกว่าเดิมแน่นอนเนี่ยฮะเพราะว่ารู้สึกว่า มันเป็นระบบขึ้นน่ะก็ถือว่าโอเคนะครับผมในการเล่นก็ปกติเลยนะครับแต่ว่าจะมีหน้า ไอตัวนักเตะของเราเนี่ยขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับตรงนี้ก่อนนะครับใครที่มันไม่ขึ้นอ่ะให้มาตรงกล่องจดหมายนะครับผมเพื่อจะได้รับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมรางวัลก็จะเป็นแบบเดิม ทุกเดือนอ่ะที่มันอัปเดตเลยนะครับมันก็จะได้แบบเดิมทุกครั้งนะครับถ้าเราแรงเท่าไหร่มันก็จะได้เท่านั้นนั่นแหละครับ โอเคนะครับได้ 8,800 นะครับหลังจากที่รีลีกนะ โอเค ครบยัง รางวัลซีซั่นนะครับ โอเคครับตอนนี้เราได้ 70,000 นะสำหรับ เดือนนี้เราได้ 70,000 นะครับผมมาดูตรงนี้ครับ อุ๊ยได้แล้ว103ถึง109ได้แล้ว มา ดูเรทกันหน่อยเลยครับผม มาครับขอเรทดีๆหน่อย103ถึง109ครับ อุโมงค์ถือว่า สวยเนี่ยสวยนะครับมาใหม่แล้วแบบโอเคอยู่ LB ครับผม โอ้โหตามเรทเลยแค่แม่ง103โอ้ย โอเคครับเราจะมาตรงนี้กันนะครับผมก็คือหน้าที่เรา จะเปิดแพ็คเยอะพอสมควรในวันนี้นะครับผม อย่างแรกนะครับก็คือลูก้าโมดิตนะครับมาเป็น ตัวที่ ผมจะแลกทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าถือว่าเป็นตัวที่ผมต้องการใช้นะครับ มันด้วย overall ด้วยแล้วก็ความเก่งด้วยนะครับผมก็จะทำการแลกโมดิชมาเลยนะครับผม ว่าผมต้องการ CM อยู่พอดี แต่ถ้า RW มามันก็โอเคแต่ว่า มันเป็นอะไรกับกองกลางวะเหี้ยกองกลางมา2ครั้งละโมดิชกับแม็กทอมอะ โอเคครับผมเรียบร้อยครับต่อไปสิ่งที่เราจะไปทำนะครับทำอะไรดีวะ แล้วก็มีมุลเลอร์มานะครับ โทมัสมุลเลอร์นะแต่ครั้งนี้เป็นโทมัสนะครับผมโอเคเลย 20,000 ครับ102 109น่าจะได้อยู่ไปครับ let's go 102 109มาดู rate กันครับ มาเป็นบาลองดอร์เป็นโอบักครับผม rate แม่งเฮี้ยจัด102 109ต่อครับ มา ลุยครับผม แล้วเป็นไร เป็นกิจกรรมหน้าหนาวครับ อุ้ยใครเนี่ย ใครครับ มิลิเตาหรือเปล่าโอ้กูว่าแล้วมิลิเตา104ครับ โอเคลุยต่อครับผมสิ่งที่เราจะทำต่อไป ก็คือแพ็คไฮไลท์ของเราก็คือ105ถึง109ไม่ใช่แพ็คไฮไลท์หรอก ก็คือหนึ่งอย่างที่ผมจะเปิดในวันนี้ก็คือแพ็คนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแพ็คที่มาใหม่กันดีกว่าครับ นั่นก็คือตรงไฮไลท์นะครับผมก็คือชุดรวมประจำวัน104ถึง109เลยนะเพิ่ม rate มา แต่ไม่รู้ว่าจะแจก rate ดีหรือเปล่านะครับเพราะว่า rate ในตอนนี้104ถึง109นี่ครับผม ว้าว104ถึง109 rate จะดีหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูเช็ค rate กันหน่อยครับ เรามาเช็ค rate กันหน่อยครับสำหรับโบนัสนักเตะซื้อ ทุยที่ซื้อขายไม่ได้ครับผมมาเช็ค rate หน่อยครับ อย่าบอกนะ104ออกกูฮาเลยนะ มาครับ เป็นอังกฤษครับ RM ครับแล้วเชลซีครับ โอ้โหมาดูเอเก้ครับ104สัตว์ตาม rate เป๊ะๆเชื่อแม่งมาตาม rate ว่ะ104ครับ มาลุยกันต่อครับ เราจะเปิดแพ็คอะไรกันต่อนี่แม่งลิ้นพันว่ะ เช้าๆแบบนี้ลิ้นพันครับแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ลงคลิปวันไหนนะ มา อันนี้ก็คือ102ถึง109ครับผม มาครับ2แพ็ค มา ขอละ ไปครับผมนิ่มๆขอนิ่มๆมา นิ่มๆสวยๆมาโอ้โหแหลกค้างด้วย เป็นฝรั่งเศสครับ CDM ครับและเป็นกิจกรรมฮีโร่ครับเป็น โอ้มาตุยดี้ครับ และเป็นมาตุยดี้ครับ108นะครับผมไอ้เฮีย rate 102ถึง109แม่งดีกว่า rate 104ถึง109อีก โอ้โห ได้มูซ่ามาอีกไอ้เฮียก็ถือว่าโอเคอยู่นะ rate เนี่ย rate นี้ถือว่าใช้ได้ครับมาตุยดี้นะ มาตุยดี้เป็น CDM ที่เกมรับดีมากๆครับถ้าใครอยากให้ผมรีวิวช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับผมสำหรับมาตุยดี้โอ้ rate ดีว่ะดีดีดี แล้วมาดูตรงนี้ครับการแลกเปลี่ยนนะครับปกติเลยแล้วก็ยังมีค้างคาก็คือชิ้นส่วน TOTS นะครับผมอันใหม่ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมแต่ว่า rate ในการแลกอาจจะลดน้อยลงไปนะครับผม ประมาณนี้ การแลกเปลี่ยนเดี๋ยววันนี้มีแลกเปลี่ยนให้ดูอย่างแน่นอนเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนให้ดูว่าจะได้ตัวอะไรนะฮะ โอ้ยเอโต้มาดีครับผมเอโต้ทั้งสองร่างนี้ก็จะเป็นร่าง part ทั้งหมดนะครับผม ก็ถ้าใครเก็บเรื่องของ part แล้วมาแลกตรงนี้ก็จะสามารถ ได้ทางด้านของเอโต้ไปแต่ว่าเดือนนี้ผมแนะนำผมเนี่ยจะจัดเอโต้อย่างแน่นอนครับรอติดตามชมได้เลยครับเอโต้ปีกขวาครับผมจะจัดให้ท่านผู้ชมดูอย่างแน่นอนครับสำหรับเดือนนี้นะครับถ้าผมทำสำเร็จนะถ้าผมทำถึงนะ โอเค ในตรงนี้ครับจะมีแพ็คอะไรที่น่าเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกัน สักเล็กน้อยนี้ครับผมมี103บวกครับใช้105 1ตัว ถ้าใครมี105ที่ว่างๆอยู่สามารถมาเปิดได้ครับ แล้วก็106ครับ104บวกนะ แต่ว่า rate คิดว่า104แหละ ไม่น่ารอดจริงๆสำหรับ rate ตรงนี้นะครับ และสิ่งต่อไปที่เราจะทำนะครับขออนุญาตนะครับเปลี่ยนแผนลองเอาเข้าทีมแล้วก็เช็ค ว่าอนาคตเนี่ยเราจะไปทิศทางไหนนะครับผมตอนนี้ผมมี CDM 2 ตัวซึ่ง CDM 2 ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ ค่อนข้างที่จะ OVR เยอะนะครับผมแล้วก็เราต้องเล่นตามแผนนะเพราะว่า CDM ในร่างของมาตูดี้เนี่ย113นะครับถ้าอัพเต็มนะ จะมากกว่าแม็กทอมนะครับถ้างั้นเราก็จะใช้ระบบ 4-3-3 จะเป็น Defense นี่ครับผมก็คือเกมรับนะ 4-3-3 Defense นะฮะจะมีกลางรับ2ตัวนะครับผมเราจะใช้มาตุยดี้ แล้วก็ เจ้านิเวส ตรงกลาง CM จะเป็นลูก้าโมดิชนะครับผมจะเป็น113ทั้ง2ตัว ตอนนี้ทีมเราก็เริ่มจะเพิ่ม OVR ไปเรื่อยๆนะครับก็ จะเล่นไปเรื่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับเราไม่รีบนะครับ ไปครับสิ่งต่อไปที่เราจะไปทำนี้ครับผมเราก็จะมา ทำอะไร กันต่อ นั่นแหละนะครับก็คือแพ็คไฮไลท์ของเรา105ถึง109มาดูครับจะตาม rate หรือเปล่าเราไม่ต้อง walk เราไม่ต้องคิดเยอะครับไปเลยครับผม และเป็นสโลวีเนียครับถ้าจะไม่ผิดนะขอไปด้วย มาเป็นเฟเยนูด โอ้โหเฮียตาม rate เป๊ะ โอเคครับผมวันต่อมานะครับผมวันนี้วันแรกเนี่ยก็คือวันแรกที่อัปเดตมาแล้ววันนี้วันที่2ก็คือวันศุกร์ ล่าสุดเลยนะครับผมมา rate เรามาดูอีกทีหนึ่งนะครับ104ถึง109นี่ครับว่า rate นี้จะเป็น rate ที่ ท่านผู้ชมนี่ควรเปิดหรือไม่เนี่ยหรือถ้าใครมีเพชรบ่อยๆหรือใครมีเพชรเยอะๆเนี่ยก็สามารถเปิดทุกวันได้นะครับแล้วก็เอาตัวนักเตะไปแลกจิ๊กซอว์นะครับผมโบนัสนักเตะที่ซื้อขายไม่ได้ครับ Let's go ลุยครับผมมา และเป็นอาเจนเหมือนเดิมเป็น ST กองหน้าครับ เอาละทีนี้ตัวเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห104ครับตามเรทเป๊ะๆเลยครับผมไม่มีขับเคลื่อนอะไรสักกูสักนิดนึง105ก็ยังดี และมาเปิด ต่อเวลาพิเศษดีกว่าครับ105ถึง108ครับ แล้วก็ได้จิ๊กซอว์ไม่รู้ว่าจิ๊กซอว์ได้เท่าไหร่แต่ว่าเรามาดูนะครับว่า เราจะหมาหรือเปล่าสำหรับ105ถึง108ขออะไรก็ได้มาที ตัวอะไรก็ได้ มาครับ และ โอ้โหจิ๊กซอว์50จิ๊กซอว์100แล้วก็ได้106อีก2ตัวครับแม่ กุมขมับเลยครับแบบนี้ สิ่งที่ผมจะเลือกนะครับก็คือจิ๊กซอว์นั่นเองเพื่อไปต่อในตัวอื่นได้แล้วกันนะครับเพราะว่าตัว TOTS เนี่ยมันไปต่อไม่ได้นะครับผม เพราะว่าผมจะเลิกแลกแล้วไงเลยต้องมาอยู่กับกิจกรรมใหม่แล้วกันนะครับ มา ต่อไปที่เราจะทำอะไรกันดีครับท่านผู้ชม มาครับเราก็มาดูตรงนี้ครับมาดูกิจกรรมของ กิจกรรมใหม่นะครับผมมีบาราโดน่าแล้วก็เปเล่นะฮะที่เป็นตัว legend แต่อยากได้มาราโดน่านะ เอาจริงเปเล่ก็ได้ ถ้าแบบดวงมีนะถ้าดวงมีอยากได้เปเล่แล้วก็มาราโดน่าเนี่ยสองตัวนี้ มาดูครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับสุ่มเกมนะครับผมแล้วก็ หลังจากที่ผมเล่นแล้วก็ถือว่ายากพอสมควรนะครับก็ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับผมก็ลองไปเล่นดูเล่นง่ายๆครับผมแล้วก็เอาจากแต้มตรงเมื่อกี้นี้ครับมาแลกตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ประมาณนี้ครับนักเตะก็จะมีประมาณนี้ ฮาซานะผมคิดว่าโอเคฮาซาคานาวาโลนะครับผม ดิมาเรียก็น่าใช้นะเอาจริงๆเฮอร์นันเดสเนี่ยน่าใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าผมคุ้มหรือเปล่าผมเป็นสายฟรีแต่ว่าอาจจะเติมด้วยนิดหน่อยนะครับสำหรับ EP หน้าหรือ EP ไหนๆครับประมาณนี้ครับท่านผู้ชมใครที่ชอบคลิปนี้นี่ครับฝากกดไลค์ให้หน่อยคนละ1ไลค์นะครับฝากกดติดตามนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิป ไม่แจ้งเตือนนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับจะได้คลิปแจ้งเตือนแล้วก็ ฝากด้วยนะครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ด้วยในกันนะครับผมฝากเข้ามาดูคลิปก็ได้ดูคลิปอย่างเดียวก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ จุ๊บๆไว้เจอกันครับผม